สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ ตามสัญญาที่ลุงได้ให้กับทุกคนไว้ว่าลุงจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนเว็บ TOEA หรือว่าเว็บเหลือง ซึ่งเป็นเว็บที่ทางกรมการจัดหางาน จะใช้ในการรับสมัครไปทำงาน โดยวิธีรัฐจัดส่งทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลี อิสราเอล ญี่ปุ่นนะครับ รวมถึงแคนาดาที่เขากำลังจะเปิดนี้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้เตรียมตัวสมัครไปทำงานเกษตรที่แคนาดากัน ใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นเพื่อป้องกันดราม่านะครับ ลุงขออธิบายสร้างความเข้าใจให้กับทุกคนก่อนนะครับ เวลาเราจะสมัครไปทำงานโดยผ่านเว็บไซต์ TOEA ของกรมการจัดหางาน เพื่อสมัครไปทำงานต่างประเทศนะครับ จะมีขั้นตอนหลักๆอยู่ สอง ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อใช้งานระบบ หรือหากคุณลงทะเบียนแล้วก็จะเป็นการตรวจสอบว่าคุณสามารถเข้าสู่ระบบได้ไหมนะครับ มันก็จะเป็นขั้นตอนลงทะเบียนและตรวจสอบว่าเราลงทะเบียนแล้วหรือยัง ขั้นตอนที่สองเป็นขั้นตอนการสมัคร ขั้นตอนนี้จะสมัครได้ก็ต่อเมื่อมีประกาศรับสมัครออกมาอย่างเป็นทางการ และระบุว่าเราจะเริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ มันจะมีในประกาศชัดเจน ดังนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจนะว่ามันมีสองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งน่ะสามารถเริ่มได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เพราะมันเป็นการลงทะเบียนเพื่อใช้งานระบบ คุณอาจจะลงทะเบียนเพื่อหางาน หรือคุณจะลงทะเบียนเพื่อสมัครไปทำงานเกาหลี อิสราเอล ไต้หวันนะครับ ตามประกาศอย่างอื่นนะที่ไม่ใช่ของแคนาดา คุณลงทะเบียนได้หมดนะครับ ส่วนแคนาดาก็อย่างที่บอกต้องรอประกาศรับสมัคร คิดว่าน่าจะประกาศอีกสัก สองสาม วันข้างหน้านี้แหละนะครับ เต็มที่ก็ไม่เกินวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ โอเค เมื่อเข้าใจกันแล้ว วันนี้ลุงจะมาสอนขั้นตอนแรกก็คือสอนลงทะเบียนเว็บ TOEA นะครับ วิธีการนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุปกรณ์แบบไหน คอมพิวเตอร์ มือถือ แท็บเล็ต นะครับ iPad iPhone แล้วแต่คุณนะครับ ให้คุณไปที่ Google ให้ได้แล้วกัน จากนั้นนะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า TOEA คุณจะเจอเว็บไซต์นะครับ TOEA กรมการจัดหางานนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์นิดนึงนะครับว่า TOEA งานต่างประเทศ เดี๋ยวมันขึ้นให้แน่นอนนะครับ มันจะเป็นเว็บเต็มๆของมันนะ ก็คือเว็บ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ กดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเข้ามานะครับ คุณจะเจอหน้าเว็บไซต์ประมาณนี้หน้าสีเหลืองๆเลยนะ เขาถึงเรียกว่าเว็บเหลืองนะครับ คนทั่วไปจะเรียกว่าเว็บเหลืองนะครับ เป็นอันเข้าใจกัน วิธีการนะครับก็กดตรงลงทะเบียนได้เลยนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปั๊บ ระบบมันจะให้เลือกประเภทสมาชิกนะครับ ให้คุณเลือกประเภทสมาชิกเป็นคนหางานนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณกรอกข้อมูลหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่านนะครับ ไม่ต้องมีขีดนะ พิมพ์หมายเลขติดกัน สิบสาม ตัวเลยนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวลุงจะบอกว่าขั้นตอนนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ เพราะถ้าคุณกดตรวจสอบแล้วมันขึ้นว่าเลขที่บัตรประชาชนซ้ำแล้วในระบบนะครับ แสดงว่าคุณเคยลงทะเบียนมาแล้ว บางท่านอาจจะบอกว่าผมไม่เคยลงนู่นนี่นั่นนะครับ ลุงกล้ายืนยันว่าคุณลงมาแล้ว อาจจะเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนให้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง เรื่องนี้นะครับ คุณจะต้องไปจำรหัสผ่านให้ได้ ถ้าคุณจำไม่ได้เนี่ย คุณจะต้องไปดูคลิปของลุงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลุงสอนอีกทีนะครับ สำหรับคนที่กดตรวจสอบแล้วมันขึ้นว่าเลขที่บัตรประชาชนซ้ำแล้วในระบบจะแก้ไขอย่างไรนะครับ แต่วันนี้ลุงจะมาสอนวิธีสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนแล้วกันนะครับ จะได้ลงทะเบียนให้ได้นะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ใครสนใจติดปัญหาตรงนี้ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปนะครับ โอเค ถ้าคุณใส่หมายเลขบัตรประชาชนแล้วนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบแล้วมันไม่ขึ้นข้อความอะไรเลยนะ ไม่ขึ้นว่ามีข้อมูลซ้ำแล้วในระบบนะครับ ว่างๆแบบนี้คุณลงทะเบียนได้นะครับ ให้คุณนะครับกรอกข้อมูลตามที่ระบบมันให้กรอกนะครับ โดยเฉพาะช่องที่มีดอกจันสีแดงนะครับ คุณข้ามไม่ได้นะครับ ก็จะมีคำนำหน้าชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ให้คุณใส่คำนำหน้าชื่อตรงภาษาไทยก็ได้นะ จากนั้นคำนำหน้าชื่อภาษาอังกฤษมันจะใส่เข้าไปเองนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยชื่ออังกฤษนะครับ นามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับ กรอกเพศนะครับ จะเป็นชายหญิงนะครับ เลือกได้หมดนะครับ แต่ระบบมันจะตามคำนำหน้าอยู่แล้วนะครับ คุณจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ดูเพศของตัวเองเป็นหลักนะครับ จากนั้นก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ คุณจะต้องใส่ข้อมูลเข้าไป วิธีใส่นะ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีปฏิทินให้เลือกนะครับ ถ้า วิธีการก็คือกดตรงกลางนะครับ เพื่อเลือกตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นปีพศให้ คุณกดเข้าไปอีกนะครับ มันจะขึ้นกลุ่มปีพศให้นะครับ จากนั้นคุณมาเลื่อนปีพศของคุณนะ ว่าพศของคุณอยู่ปีไหนนะครับ เช่นถ้าเกิดปี สองห้าสามห้า นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ วันที่ สิบหก นะครับ มันก็จะกรอกข้อมูลให้เห็นไหม แล้วมันจะคำนวณอายุให้นะครับ ว่าเราอายุ สามสิบสาม ปี หนึ่ง เดือน หนึ่ง วันนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงช่องสัญชาตินะครับ มันจะเป็นไทยให้อยู่แล้ว ส่วนช่องศาสนานะครับคุณก็กรอกตามศาสนาของคุณได้เลยนะครับหรือคุณจะไม่ระบุก็ได้นะครับมันมี ให้คุณเลือกนะครับส่วนสูงนะครับใส่เป็นเซนติเมตรนะครับ น้ำหนักใส่เป็นกิโลกรัมนะครับที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับก็สามารถกรอกมาได้เลยนะครับแต่ไม่ต้องใส่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเลือกข้างล่างอยู่แล้วเห็นไหมจังหวัดอำเภอตำบลเนี่ยเราจะมาเลือกข้างล่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ให้คุณใส่ข้อมูลแค่ บ้านเลขที่หมู่ที่นะครับ แต่ถ้ามีใครมีถนนเนาะมันก็จะมีบาง อย่างกรุงเทพเนี่ยมันจะมีข้อมูลยิบย่อยมีซอยอีกนะครับคุณก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับที่อยู่มันจะต้องใส่ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษคุณก็ต้องกรอกนะครับจากนั้นนะครับก็อย่างที่บอกคุณมาเลือกจังหวัดนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้ลุงจะเลือกกาญจนบุรีนะครับเลือกอำเภอเนาะอำเภอทองผาภูมินะครับตำบลนะครับก็จะเป็นตำบลชะแลรหัสไปรษณีย์มันจะขึ้นมาให้นะครับโดยที่เราไม่ต้องกรอกนะครับ อ่าอีกช่องหนึ่งมันจะเป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับคุณต้องกรอกข้อมูลเข้าไปแต่ถ้าคุณอยู่ที่เดียวกันนะคุณ ติ๊กตรงนี้ได้เลยเห็นไหมมันจะผ่านเลยโดยคุณที่โดยคุณไม่ต้องกรอกนะครับ ช่องต่อมานะครับที่คุณจะต้องกรอกก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้ขอเป็นเบอร์หลักนะเพราะว่าเป็นเบอร์ที่ทางเจ้าหน้าที่จะใช้เป็นเบอร์หลักในการติดต่อคุณนะครับถ้าคุณมีเบอร์สำรองให้กรอกช่องนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับก็คือช่องโทรศัพท์เนี่ยสามารถกรอกได้ถึงสามเบอร์ด้วยกันนะครับอีกช่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากก็คือช่องอีเมลนะครับคุณต้องกรอกอีเมลเข้าไปด้วยนะถึงแม้มันจะไม่มีดอกจันสีแดงนะครับแต่เวลามันมีข้อมูลข่าวสารอะไรความเคลื่อนไหวการรับสมัครนะครับขั้นตอนการรับสมัครต่างๆที่คุณส่งคำขอไปแล้วมันจะถูกส่งมาที่อีเมลโดยคุณไม่ต้องเข้าระบบเพื่อไปดูคือถามว่าอีเมลไม่มีก็ได้นะครับแต่คุณต้องเข้ามาดูในระบบเองแต่ถ้าคุณมีอีเมลนะอีเมลมันจะแจ้งนะครับ ขั้นตอนการรับสมัครว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่พิจารณาคำขอคุณให้ผ่านแล้วหรือยังนะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็นเลขหนังสือเดินทางนะครับมันก็ต้องกรอกเลขหนังสือเดินทางวันที่ออกวันหมดอายุนะครับต้องบอกว่าในกรณีหนังสือเดินทางหากท่านยังไม่มีก็ยังไม่ต้องกรอกนะ แนะนำว่ายังไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้เดี๋ยวตอนที่สมัครอ่ะคุณก็ต้องกรอกอยู่ดีถ้าคุณจะต้องใส่นะครับ ประวัติการศึกษานะครับมันจะมีให้ ให้คุณใส่เนี่ยสี่ช่องนะครับระบบมันล็อกอยู่ช่องเดียวนะที่เป็นดอกจันสีแดงนะครับก็คือวุฒิการศึกษานะครับคุณก็กดเข้าไปดูว่าคุณจบอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าคุณจบอะไรอ่ะปริญญาตรีนะครับคุณก็กดปริญญาตรีตรงนี้นะครับ ช่องต่อมาจะเป็นเรื่องความสามารถทางภาษานะครับถ้าคุณมีความรู้ภาษาอังกฤษจีนนะครับฝรั่งเศสญี่ปุ่นคุณก็ใส่เข้าไปได้เลยถ้าคุณมีความรู้หลายภาษาคุณก็ใส่เข้าไปเพิ่มได้นะครับ ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากนะครับแล้วส่วนมากจะทำผิดกันเยอะนะครับก็คือกรอกข้อมูลตำแหน่งงานนะครับตำแหน่งงานเนี่ยระบบมันให้กรอกอยู่สามอันดับด้วยกันนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็อันดับสามนะครับ ให้คุณกรอกแค่อันดับเดียวพอนะครับไม่ต้องไปกรอกเยอะนะครับ คุณจะไปสมัครงานแคนาดาใช่ไหมคุณก็พิมพ์คำว่าเกษตรนะครับ เมื่อคุณพิมพ์เสร็จนะครับจะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับให้คุณเลือกเกษตรกรนะครับถ้าคุณพิมพ์คำว่าเกษตรเฉยๆนะไม่ผ่านนะหรือคุณจะพิมพ์คำว่าเกษตรกรไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ลุงแค่สาธิตนะครับว่าระบบมันจะขึ้นมาให้เลือกนะครับแนะนำนะครับให้เลือกตามที่มันมีปรากฏนะลุงก็จะกดตรงนี้มันจะกรอกเป็นเกษตรกรให้โดยอัตโนมัตินะครับจากนั้นนะครับให้คุณเลือกประเทศที่จะไปนะครับมันจะให้เลือกอยู่สามประเทศด้วยกันนะครับแน่นอนกรอกแค่ประเทศเดียวพอนะครับนั่นก็คือประเทศแคนาดานะครับคุณก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่าแคนาดานะครับ อันนี้ให้ระวังนะเพราะบางคนอาจจะพิมพ์เป็นแคนาดาอย่างเงี้ย ระบบมันรับไหมระบบมันรับนะ สามารถกรอกเข้าไปได้นะครับแต่ตอนที่คุณจะบันทึกการลงทะเบียนน่ะมันจะไม่ผ่านนะครับ ลุงแนะนำแบบนี้นะครับให้ให้คุณคำพิมพ์คำว่าแคนก็พอนะครับเห็นไหมว่าระบบมันจะขึ้นมาให้เลือกนะครับคุณกดเลือกนะครับ พอนะครับ เดี๋ยวลุงสาธิตอีกทีนะครับ เวลาคุณพิมพ์เข้าไปเนี่ย ระบบมันจะขึ้นมาให้เลือกเห็นไหม ลุงพิมพ์คำว่าแคร์เนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ สามสี่ อันนะครับลุงก็เลือกแคนาดานะครับแค่นี้เสร็จนะครับเสร็จสิ้น ช่องต่อมาที่คุณจะต้องกรอกนะครับก็คือข้อมูลประเภทจัดส่งนะครับให้คุณเลือกเป็นกรมจัดส่งนะครับ นะกรมจัดส่งนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณติ๊กตรงนี้หน่อยละกันนะครับว่าประสงค์ให้กรมการจัดหางานจัดหางานให้นะครับ อีกช่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากและจะทำผิดกันบ่อยนะครับก็คือช่องรหัสผ่านนะครับเพราะสองช่องเนี้ยคุณต้องใส่ให้เหมือนกันนะครับ คุณจะตั้งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในช่องรหัสผ่าน ตรงช่องยืนยันรหัสผ่านคุณต้องใส่เหมือนกันนะครับ แนะนำนะ ใส่เป็นหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเข้าไปก่อนแล้วคุณค่อยไปเปลี่ยนหลังจากคุณเข้าสู่ระบบได้นะครับเพราะในขั้นตอนนี้ถ้าคุณพิมพ์ผิดเนี่ยมันจะเสียเวลามากนะครับแล้วก็จะงงนะครับลุงก็เลยแนะนำว่าพิมพ์เป็นเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักก่อนนะครับทั้งสองช่อง อ่าที่ลุงแนะนำแบบนี้มันอาจจะไม่ปลอดภัยเนาะเพราะเลขบัตรประชาชนบางทีเราก็จะหลุดไปข้างนอกได้นะครับ ลุงอยากจะให้ลงทะเบียนให้ผ่านก่อนจากนั้นคุณค่อยไปเปลี่ยนเวลาคุณเข้าสู่ระบบได้มันจะมีเมนูในการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ช่องต่อมานะครับจะเป็นผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับ ต่อให้ไม่มีดอกจันสีแดงแนะนำให้กรอกนะครับ เพราะมันมีความสำคัญมากในการกรอกข้อมูลตรงนี้ เวลามี เรื่องช่วยเหลืออะไรเรานะครับ ติดต่อเราไม่ได้ ทางเจ้าหน้าที่จะติดต่อในช่องผู้ติดต่อฉุกเฉินนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบด้วยนะ ช่องต่อมาจะเป็นเรื่องเอกสารแนบนะครับ คุณจะต้องแนบเอกสารนะครับ ที่ระบบกำหนดไว้ ตอนนี้ระบบล็อกแค่รูปนะครับ มีดอกจันสีแดงตรงรูปเท่านั้นนะครับ คุณก็หารูปที่มันสุภาพนะครับ หน้าตรงไม่สวมแว่นตาดำนะครับ เหมาะสมในการสมัครงานก็ แนบไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณกดยอมรับข้อกำหนดนะครับ แล้วก็กดบันทึกเพื่อลงทะเบียนนะครับ ถ้าคุณลงทะเบียนสำเร็จมันจะขึ้นแถบสีเขียวๆนะครับ ถ้าคุณลงทะเบียนไม่สำเร็จมันจะขึ้นตัวแดงนะครับ แล้วก็แจ้งว่าตรงช่องไหนที่คุณไม่ได้กรอกบ้าง เห็นไหมเพียบเลยนะครับที่ไม่ได้กรอกนะครับ คุณก็กรอกให้ถูกต้องกรอกให้ครบ คุณจะกรอกอะไรผิดก็ตามนะครับ ทุกครั้งที่กรอกผิดคุณต้องมากรอกรหัสผ่านใหม่นะครับ แนะนำนะครับ ต้องกรอกใหม่ด้วยนะครับ แล้วคุณถึงจะสามารถมากดบันทึกได้นะครับอ้อเรื่องแนบไฟล์เห็นไหมเพราะถ้าเราไม่แนบมันก็ขึ้นว่ากรุณาแนบไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับก็กดยอมรับข้อกำหนด แล้วก็กดบันทึกอีกทีนะครับ ระบบมันก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว แล้วก็จะขึ้นแถบสีเขียวๆให้นะครับ และครั้งต่อไปถ้าคุณจะเข้าสู่ระบบนะครับ คุณก็เข้ามาระบบโดยใช้ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านที่คุณตั้งไว้นะครับ ชื่อผู้ใช้งานย้ำอีกครั้งว่าเป็นเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ส่วนเรื่องรหัสผ่านนะครับ ก็แล้วแต่ที่คุณตั้งนะครับ ถ้าคุณตั้งเป็นเลขบัตรประชาชน คุณก็ใช้เลขบัตรประชาชน จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ เมื่อคุณเข้าไปสู่ระบบได้นะครับ ก็พร้อมที่จะสมัครงานนะครับ เรื่องการสมัครงานเดี๋ยวพูดในคลิปต่อไปนะครับ คนที่ลงทะเบียนซ้ำนะครับ ในต้นคลิปที่ลุงบอกไว้นะ มันจะมีเรื่องของการลืมรหัสผ่านนะครับ หรืออาจจะต้องโทรหาเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่รีเซ็ตรหัสผ่านให้ หรือแม้กระทั่งนะครับ ท่านสามารถใช้แอปไทยดีในการเข้าสู่ระบบ โดยที่ไม่ต้องจำรหัสผ่านก็ได้นะครับ เดี๋ยวลุงแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ประมาณแค่นี้ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปนะครับ แค่นี้ก็รู้สึกยาวแล้วนะครับ เตือนอีกครั้งนะครับว่างานเกษตรที่แคนาดามีมิจฉาชีพหลอกลวงเยอะมากนะครับ แนะนำนะครับ สมัครผ่านเว็บของกรมเท่านั้นนะครับ ห้ามไป ให้คนอื่นสมัครแทนเรานะครับ อันตรายมากๆ แล้วทีนี้มันจะกลายเป็นว่าเราจะถูกล่อลวง แล้วก็ถูก เรียกรับเงินได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะได้ไปทำงานเกษตรที่แคนาดาอย่างที่ทุกคนตั้งใจไว้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและก็ครอบครัวนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตาม ยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ